รถมาแล้วพี่อามไปเร็ว
ไปค่ะ ไป ไปเอ้ย เอ้ย พลอยนี่พลอยมาพี่เหรอ พลอยเดี๋ยวก่อน
บ๊ายบายนะพี่อาม
พลอยรอพี่ก่อน เฮ้ย พลอย
เดี๋ยวหนูจะเข้าเมืองคนเดียวแล้วก็ไปหาพี่เหลียวที่เขาดูแลหนูได้
พลอยพลอยจะทิ้งพี่กับลูกแบบนี้ไม่ได้นะพลอยพลอยเดี๋ยวพลอย
ส่วนเงินเนี่ย หนูขอเอาไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆนะพี่เหลียวเขาชอบ
พลอยจะทิ้งพี่กับลูกไปแบบนี้ไม่ได้นะพลอยพลอย ไปไปไป ไป
บ๊ายบา
พลอยรอพี่ก่อนพลอยโอ๊ย
ย
พลอยกลับมาก่อนพลอยรอพี่ก่อนกลับมา ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร พลอย ทำไมพลอยถึงทิ้งพี่กับลูกไว้แบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณ คุณหยุดนะ
เฮ้ยมาห้ามผมทำไมคุณ
นี่คุณ คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณมีลูกนะทำไมคุณไม่ดูแลลูกคุณให้ดีอ่ะ
ผมไม่เหลืออะไรแล้ว เมียก็ทิ้งผมไป แถมยังเอาเงินผมไปหมดเลยผมไม่เหลืออะไรแล้วคุณ
คุณ แต่ว่า คุณยังมีตัวของคุณเองนะ แถมยังมีเจ้าตัวน้อย ที่ยังมีค่ามากๆสำหรับคุณด้วย อย่าเพิ่งท้อเลยนะ
คุณไม่ใช่คนแถวนี้นี่
ใช่ค่ะฉันมาดูที่แถวนี้อ่ะ กะว่าจะทำเป็นโรงงานเดี๋ยวก็จะกลับเข้าเมืองแล้วค่ะ
เข้าเมือง คุณจะเข้าเมืองเหรอ คุณ ผมขอติดรถคุณเข้าเมืองไปด้วยนะ ผมจะไปหางานทำ นะคุณนะคุณผมขอร้องอ่ะ
แต่ว่า
ถือว่าช่วยลูกผมนะคุณนะนะ นะคุณนะ
ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคุณ ขอบคุณจริงๆตะวัน เราจะได้เข้าในเมืองแล้ว
เงินเยอะขนาดนี้เนี่ยเอาไปเข้าร้านเสริมสวยแล้วก็สระผมดีๆซื้อเสื้อผ้าสวยๆกลับไปหาพี่ริวดีกว่า เอ้า ทำไมโทรไม่ติดเนี่ย หรือว่าพี่ริวเขาจะเปลี่ยนเบอร์ไปละไม่เป็นไรค่อยไปหาที่บริษัทเพราะว่าฉันเนี่ยจำบริษัทของพี่ริวได้
เธอนี่มันใจร้ายจังเลยนะ กล้าทิ้งได้แม้กระทั่งผัวแล้วก็ลูกของตัวเองได้ลงคอ
แล้วนี่ แกมายุ่งอะไรด้วยฮะ ฉันจะหอบลูกหอบผัวมาให้ลำบากทำไม ในเมื่อฉันยังสาวแล้วก็สวยขนาดนี้ฉันก็ยังอยากแต่งตัวสวยๆแล้วก็ ใช้ชีวิตให้มันสนุกสนุก
แต่พวกเรามาที่เนี่ยเพื่อหางานทำนะ อย่างมากก็แค่ ก่อสร้างอะ แล้วเธอจะแต่งตัวสวยไปไหนได้
เพราะความตั้งใจของฉันเนี่ยไม่ได้มาทำงานนะสิฉันตั้งใจมาหาพี่ริวแฟนเก่าที่เคยรักฉันมากซึ่งตอนเนี้ยพี่ริวเขาคงยังรักฉันอยู่ แล้วแกเหอะ แกมาเสอะชีวิตคนอื่นให้มากเลยโอ้
ทำชีวิตคนอื่นเขาพัง แล้วคิดว่าตัวเองจะมีความสุขเหรอ
โห ในเมืองเนี่ยมีแต่ตึกสวยๆอย่างนั้นเลยอะ แบบเนี้ยต้องไปหาซื้อเสื้อผ้าดีๆมาใส่หน่อยแล้ว ร้านไหนดีวะเนี่ย ร้านนู้นแล้วกัน โหดีจังเลยอะใช้เงินแบบไม่ต้องคิดเนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เอง ไปเปลี่ยนชุดสวยๆดีกว่า ห้องน้ำ นั่นไง ลดไม่ไหว แค่เนี้ยก็พร้อมไปหาพี่หลิวแล้ว เจอกันนะคะที่รัก
ครับเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
สบายค่ะพี่หลิว
พลอย พลอยมาอยู่นี่ได้ไง
ก็นั่งรถมาไงคะ เพราะว่าคิดถึงพี่หลิว พี่หลิวคิดถึงหนูบ้างไหมอ่ะ
พลอย แบบนี้ไม่ดีเลยนะ พี่ว่าพลอยกลับไปก่อนดีกว่า
เพิ่งจะมาเองนะคะนี่จะไล่กันกลับแล้วเหรอ
ที่รักคะกลับมาแล้วค่ะ
เฮ้ย
พลอย มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เฮ้ย นี่ เมื่อกี้ แกเรียกพี่หลิวว่าอะไรนะ ที่รักเหรอ ที่รักด้วยเหรอ นี่แกมายุ่งกับพี่หลิวของฉันทำไมฮะ
พลอยพูดจาดีๆกับภรรยาพี่หน่อยนะ ใช่ เขาท้องกับพี่อยู่ พลอยนั่นแหละเป็นใครมายุ่งอะไรกับพี่ด้วย
ก็ ก็เป็นแฟนเก่าพี่หลิวไงคะแล้วทำไมพี่หลิวทำแบบเนี้ยไม่คิดถึงกันบ้างเลยเหรอ
แฟนเก่าก็อยู่ส่วนแฟนเก่าสิ พี่หมดรักพลอยตั้งแต่ที่พลอยทิ้งไปเพราะว่าพี่จนแล้วแหละ และที่สำคัญเนี่ย พี่ก็มีครอบครัวแล้วด้วย
นี่พลอยทิ้งพี่กับลูก เพื่อกลับมาหาแฟนเก่า เพราะว่าพี่จนเนี่ยเหรอ ฮะ
อ๋อ ฉันเข้าใจละ เธอคิดว่าเธอเป็นใครเหรอ ที่คิดจะทิ้งใครไปหาใครก็ได้
ไม่ต้องมายุ่งที่ชีวิตฉันต้องเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะแกนั่นแหละ
มันเป็นเพราะพลอยเองนั่นแหละ พลอยมันเห็นแก่ตัว พลอยโลภมากไง พลอยคิดว่าโลกใบเนี้ย มันหมุนรอบตัวพลอยคนเดียวหรือไง พลอยคิดว่าคนอื่นอ่ะ เขาไม่มีทางเลือกเหรอ
ใช่ ระวังไว้นะ ถ้าคุณยังทำตัวแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย คุณจะไม่เหลือใครเลยจริงๆ
นี่พวกแกไม่ต้องมาสั่งสอนฉันเลยนะ ไปพี่อามไปเช่าหออยู่กัน
ไม่ พลอยเป็นคนทิ้งพี่ แล้วยังจะให้พี่กลับไปอีกเหรอ ขณะตอนเนี้ย พลอยยังไม่ขอโทษพี่เลย พลอยยังทำตัวไม่สำนึกด้วยซ้ำ พี่ว่าพลอยนะ เดินตามทางที่พลอยเลือกเถอะ พลอยคอยดูนะ ถ้าพลอยไม่มีพี่แล้วอ่ะ ก็คงไม่มีใครทนอยู่กับพลอยได้หรอก
เออ กับงอก็แล้วกัน
คุณคะ ไม่เป็นไรแล้วนะคะ ฉันเชื่อค่ะ ว่าต่อไปนี้เนี่ย ชีวิตของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ที่คุณให้ผมติดรถมาในเมืองด้วยนะครับ ผมไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ที่นี่มีตำแหน่งรปภว่างอยู่ คุณสนใจไหมครับ
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ คุณจะได้มีงานทำด้วย แล้วก็มาดูแลบริษัท จะได้ไม่มีใครหน้าไหน เดินเข้ามาดุ่มๆ เหมือนเมื่อกี้อีกอะค่ะ
เอ่อ ว่าแต่ ผมยังไม่ได้ทำอะไรดีๆให้คุณเลยนะครับ ทำไมคุณถึงรับผมเข้าทำงานล่ะครับ
บางทีเนี่ยเราก็ควรมีน้ำใจกับคนอื่นก่อน โดยที่เขาไม่ต้องมีน้ำใจกับเราก่อนก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับ ตะวันลูก พ่อได้งานทำแล้วนะ ต่อไปเนี้ย ชีวิตเราจะสบายขึ้นแล้วก็เราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะลูกเนาะ ขอบคุณครับ